จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ให้สิ้นสรรพทุกข์ ให้สิ้นสรรพโศก ให้สิ้นสรรพโรค สุขภาพแข็งแรงหายเจ็บหายป่วยหายไข้ ให้ได้อยู่เป็น ร่มโพร่มธรรม สั่งสอนเป็น ไปเราสร้างบารมี ไป
หนูบอกแล้ว มันดีดเลยอ่ะ เห็นเปล่า มันดีด มันดีด ดูขาหลังรับรองกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ อ่ะ เข้าไปทีละอย่าเข้าไปหมด เข้าไปทีละ
นะ เดี๋ยวไปอดผ้าสำคัญนะ ไปถ่ายวิวเหรอ
เห็นไหมเขาไม่ยอมออกแล้วเฉยๆก่อนฮะเฉยๆ
โหกล้องนี้คงชัดน่าดูเนาะ
ชัดแจ๋ว โอ้โห หนีไปเลย <laughs> นึกว่าจะย้อนกลับมา
เออแปลกนะคะ เขารู้นะว่าเขาต้องไปทางโน้น
ไปเลย
I'm pleased with this choice of cattle. I thought they were a bit wild, but now that I've seen them, they're very good. Good age.
เจ็บเหรอ